เรามาทำขนมกล้วยกันนะคะ ขนมกล้วยนะ อันนี้นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ห่อนะคะ ห่อขนมกล้วยแบบโบราณจะห่อแบบนี้เลยนะคะ ห่อใบตอง นะคะ ห่อใบตอง เรามาแกะดูข้างในกันเป็นยังไง จะนึ่งมาแล้วบางๆนะ บางๆนะ ขนมกล้วยขนมแตงเนี่ย นึ่งบางๆติดใบตองยิ่งอร่อยนะคะ แล้วเราลอกทานเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมกัน แล้วเราผสมมาเรียบร้อยนะ เราใช้กล้วยสุกที่งอมเลยนะ แล้วเราเอาไส้ออกนะ ที่มีเม็ดดำๆ หรือที่เป็นส่วนดำๆออกนะคะ เราฝานฝานฝานเลย แล้วเรามาส่วนผสมนี้นะคะ กล้วยสุก 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะคะ แป้งมัน 1.5 ขีดนะคะ แป้งข้าวเจ้า 1.5 ขีดนะคะ เกลือ 2 ช้อนชานะ มะพร้าวทึนทึกขูดขาวนะคะ ลักษณะนี้นะ มะพร้าวทึนทึกขูดขาวขูดมานะคะ ขูดเองได้ยิ่งดีนะคะ เราใช้ตีนแมวขูดแบบนี้มานะ กะทิข้นๆครึ่งถ้วยตวงนะ เวลาเราผสมเนี่ยเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ เรา เนี่ยแบบนี้สวยมากเลยนะแล้วตอนนี้เรามาห่อกันนะคะ เรา ผสมเรียบร้อยแล้ว ทิ้งแป้งให้เซ็ตตัวประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 20 นาทีนะคะ แล้วเรามาเริ่มห่อกันนะคะ เริ่มห่อจะเป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้นะคะ ขนมกล้วยที่แกะห่อให้ดูเมื่อกี้นะคะ ห่อบางๆเลยนะ ใช้ใบตอง2ชั้นเลยนะ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วเราโรยมะพร้าวที่เราขูดใหม่ๆมาเลยนะคะ แบบนี้ นี่ ห่อแบบนี้บางๆนะ ห่อหนาไม่อร่อยขนมกล้วยให้ห่อบางๆ นี่นะคะ แล้วเราใช้เตี่ยวใบตองนะ เตี่ยวใบตอง กลัดแบบนี้เลยนะคะ นี่คือขนมกล้วยโบราณเลยนะ นี่นะคะ เราห่ออีกห่อหนึ่ง นี่นะคะ ใส่แป้งน้อยๆ โรยน้อยๆ จะอร่อยที่ใบตองจะหอมมากเลย แล้วเวลาเราไปนึ่งนะ หอมมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราไปหยอดขนมนึ่ง เราเตรียมถ้วยนึ่งก่อนให้ร้อนนะ ให้ร้อนเลยแล้วเราก็ไปหยอดขนมนึ่งกันนะคะ ค่ะ เราไปกันเลย เรานึ่งถ้วยให้ร้อนลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วเราหยอดเลยที่ห่อแล้วเราก็มาใส่ซึ้งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วตัวกล้วยเราใส่ถ้วยเลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราโรยด้วยมะพร้าวที่เราขูดมาเลยนะ ขูดมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ละถ้วยแต่ละถ้วยเราโรยไปเลยนะคะ เราหยอดเลยนะคะ ผสมแป้งกำลังเนี้ยพอดีเลยนะคะ พอดีเลย เวลานึ่งมาแล้วจะ นูนสวยนะคะ แป้งจะไม่แข็งเกินและไม่เหลวเกินนะคะ ประมาณนี้ เราหยอดไปเลยนะคะ แล้วเรานึ่งประมาณ 30 นาทีนะ แล้วสุกแล้วเรามาดูกันตอนสุกนะคะ ค่ะที่เรานึ่งสุกมาแล้วนะ เรานึ่งสุกมาแล้วนะคะ ขนมกล้วยของเรานะ นี่นะคะ ในถ้วย แกะแล้วร่อนง่ายมากแล้วนิ่มนะคะ นิ่ม นิ่ม นิ่มอร่อยนะคะ เหนียว หนึบ เหนียวหนึบหอมนะคะ แล้วตัวใบตองนี่ก็จะอีกแบบนะ ตัวที่ใส่ใบตองนี่ ก็จะ บางเหนียวนะคะ สูตรนี้แป้งเหนียวอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ บางแล้วเหนียวนะ นี่เลยนะคะ ทำกินทำขายทำ แจกลูกหลานได้หมดเลยนะคะ เหนียวหอมกำลังดี ค่ะ ปานขอตัวไปทานขนมกล้วยก่อนนะคะ ค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทำทานค่ะ